เดี๋ยวเชิญออกด้านนี้เลยค่ะ
แชร์แอนแชร์นะรับเลยป๊อปคอร์นอร่อยอร่อยจากทางเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะคะแต่ว่าใครที่บอกว่าวันนี้ช็อปครบแปดร้อยช็อปอะไรก็ได้นะอาหารก็ได้นะด้านบนที่นั่งทานอยู่นะคะโซนนี้ได้เลยครบแปดร้อยนะคะนำไปเสร็จนะมาที่จุดลงทะเบียนของเราด้านนี้นะคะเพื่อแลกรับในส่วนของบัตรชมภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ฟรีหนึ่งที่นั่งนอกจากนี้ยังมีให้เลือกค่ะสามอย่างจะรับอะไรกลับบ้านระหว่างลูกโป่งพี่หมีนะคะ cotton candy สายไหมทำเองเครื่องเนี่ย import มาจากญี่ปุ่นเลยสามารถทำเองดีไซน์สายไหมเองได้
ที่จอดรถเรามันจอดฟรีกี่ชั่วโมงอะคะ
นะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือตำรวจออกกับบริวพิเตอร์บ็อกได้
มันจอดฟรีกี่ชั่วโมงสิบห้านาที
นะได้ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง
มาไหมคะ
สุดท้ายแล้ว
ขอทางหน่อยนะคะ ขอทางให้น้องหน่อยนะคะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ขอบคุณนะครับ
หก
สวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่ ถ่ายรูปหน่อยลูกถ่ายรูป พี่การ การถ่ายรูปน้องหน่อย
ขอทางนะคะเดี๋ยวน้องไปเลยนะคะ
โอเคอันนี้วันนี้ครับ ครับ ขอทางนะครับ พี่นิวเยียร์นะครับพี่นิวเยียร์นะ บ๊ายบายครับ ขอทางนะครับ
และ
ขอบคุณนะครับ ขอทาง โอ้ยขอบคุณครับ เฮียสวัสดีปีใหม่นะครับ แข็งแรงแข็งแรงนะครับ ได้ได้ได้ครับ ได้ครับสวัสดีปีใหม่นะครับสุขภาพแข็งแรงครับผมกล้องไหนครับ
รอที่สุดเลย
น่ารักเมื่อกี้เห็นเต้นด้วยน่ารักมาก
แค่นี้ อ้าว
ครับ
การ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ ไปเที่ยวสวยนะ
ครับลงลงลิฟต์ครับ
ล้างน้ำสุกคิดถึงมากนะครับ ว่างๆก็ทำเยียบ้าง ให้อภัยแล้ว ใช่ไหม จริงเหรอ จำชื่อได้ไหมเนี่ย ตอนนี้กินจ่อง
แรง
เนี่ย ออกบ้านไหนเนี่ย โอ้โหผมก็นะเมื่อวานเนี่ย บ้านอยู่ตรงนั้น ไม่ไหวครับพี่ขอให้ผมครับ
หลับอยู่ เมื่อวานหลับอยู่
ขอบคุณนะครับ จริง พี่หมีอยู่ไหนอะ แก๊งถือป้ายไฟทุกคน เราจะถือกันไปทุกๆปีนะครับ ต่อให้ป้ายมันจะใหม่หรือใหญ่แค่ไหนอะถ้าไม่มีคนอะ มันก็ไม่มีใครเห็นชื่อ
พี่กันไม่ได้พี่กันเลยได้แต่รูปหล่อ เรามาเดินเราเลยไม่
อันนี้คุณเริ่มโกงอะคุณเริ่มโกง ต้องฝึกจังหวะโกงกว่านี้
ก็คือตัดมุกตลอด
พี่การค่ะ พี่การอวยพรวันเกิดให้หน่อยค่ะ
อะไรครับ
พี่ค่ะคนนี้ค่ะ
Happy Birthday นะครับมีความสุขมากนะครับ love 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 love
ไม่มีไม่มีอะไรเลยที่เจอ
ใช่ใช้ไปเที่ยวยาวเลย
แต่อุ้ย อุ้ยจะไปไหนอ่ะ
แต่ฉันก็รู้ฉันก็ลงได้ดูคุณไง
อย่าลืมลงนะคะ
ฮะ
ฉันอยากรู้
ไม่บอก
ไปก่อน พี่กัน
บ้าน
ขอ
เดี๋ยวไปหา
ไปวันไหน
คนที่
ไปวันไหน
ไปกันดี ไป
โอ้
ไปส่งได้เปล่าไปส่งได้เปล่า
มอง
ไปส่งได้เปล่า
ไปเที่ยว
ทำไมอ่ะ
เจอกันนะ พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ มีไหนครับ
ไม่เห็น
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณนะครับบ๊ายบายบ๊าย
บ๊ายบา ย
มีอีเวนต์อีกนะ
บาย ปีใหม่ปีใหม่ครับปีใหม่
ไม่ได้ถ่ายรูปด้วย
จ้า พี่เรีย พี่ครับ พี่เรีย พี่เรียครับโอ้ โห พี่ผมสวัสดีใหม่ครับสวัสดีใหม่ครับสวัสดีใหม่
พี่การ
ครับ
ปีใหม่ปีนี้มีสิ่งดีๆหรือยังคะ
มีครับ
โอ้ย
พี่กัน
มีอะไรนะ
ปีนี้
นี่ไงนี่ไง
Happy New Year.